ป้าตื่นขึ้นมาเช้านี้มาพร้อมกับความสว่างเลยค่ะไม่มัวโอเอแล้วค่ะเช้านี้เข้าครัวได้ก็ตรงไปก่อไฟทิ้งไว้ก่อนค่ะส่วนพ่อบ้านนะคะ
ค่ะ
ก็กำลังเตรียมตัวจะไปที่ทำงานก่อไฟทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็หันกลับมาล้างจานค่ะเมื่อคืนพากันกินแล้วไม่ได้เคลียร์ให้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเช้านี้เราจะทำเป็นผัดไก่ใส่ใบโหระพานะคะทุกคนล่ะคะเช้านี้ได้อะไรกินกับข้าวมื้อเช้ากันคะหรือว่ายังไม่พากันตื่นคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอต่อด้วยการทำความสะอาดซิงค์อีกนิดหน่อยทุกคนคะผ้าใยถ่านไม้ไผ่ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ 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 วัน ค่ะ
ตั้งแต่เราได้มาเราไม่ใช้ผ้าไมโครแบบเดิมเลยค่ะ มาที่กับข้าวเช้านี้ของเรากันค่ะ
ค่ะ
วัตถุดิบก็มีแค่ใบโหระพานะคะพริกแกงแล้วก็ไก่ค่ะ ใบโหระพากำละห้าบาทค่ะ
ค่ะ
ส่วนไก่นะคะ เราได้มาหนึ่งกิโลเจ็ดสิบห้าบาทค่ะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะอ๋อลืมไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพริกแกงนะคะ เช้านี้ใช้เป็นพริกแกงสำเร็จเหมือนเดิมค่ะถุงละห้าบาท
เตรียมวัตถุดิบ
ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเตรียมตั้งกระทะค่ะเมื่อวานนี้นะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ทอดปลาทูเสร็จเราก็ไม่ได้ล้างกระทะทิ้งไว้ค่ะยกค้างเตาไว้แบบนั้นเลยกระทะแห้งแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ
กระ
ตามต่อด้วยพริกแกงจนกว่าพริกแกงเราจะหอมนะคะ
ผัด
หลังจากนั้นก็ตามด้วยไก่ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาตาหน่อไม้ก็ใส่รสดีลงไปค่ะ
แล้ว
หลังจากนั้นก็ตามด้วยซอสหอยเหยาะซอสฝาเขียวลงไปเพิ่มอีกนิดค่ะ
เหยาะ
ตามต่อด้วยผงนัวค่ะ
ค่ะ
ใส่หน่อยแซบหน่อยใส่หลายแซบหลายค่ะเพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำตาลอีกนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ
ใส่ลงไปเพื่อตัดความเค็ม แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ เราจะปล่อยทิ้งไว้จนกว่าน้ำจะงวดนะคะ
คะ
หลังจากนั้นได้ที่เราก็ใส่ใบโหระพาของเราลงไปค่ะ ทุกคนดูความเหนียวข้นของน้ำไก่นะคะ
ค่ะ
ราดกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือเข้ากันที่สุดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับข้าวเช้านี้เตรียมตักใส่ชามของเราได้เลยค่ะยกขึ้นโต๊ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะแบ่งห่อข้าวไปกินที่ทำงานด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ
คะ
ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ดูจนจบ